ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะครับว่าความวุ่นวายทางการเมืองที่ยังคงไม่ยุตินั้นจะฉุดให้ภาวะเศรษฐกิจไทยนั้นถดถอยอย่างรุนแรงนะครับซึ่งก็จะมีผลต่อการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของไทยด้วยครับ นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังหารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีถึงแนวทางในการจัดเก็บรายได้ที่ยังไม่เป็นไปตามเป้าว่าที่ประชุมได้เน้นย้ำแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยในช่วงรัฐบาลรักษาการจะต้องดำเนินการในส่วนงบประมาณที่ได้ดำเนินการไปแล้วให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับการลดรายได้ในหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ ขณะที่มาตรการทางภาษีนั้นยังไม่มีแนวคิดการเพิ่มอัตราการจัดเก็บแต่อย่างใด ทั้งนี้ยอมรับว่าสถานการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองจนไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ส่งผลต่อการจัดเก็บรายได้ในช่วงหกเดือนที่ยังคงพลาดเป้าอีกกว่า สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งหากสถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายจะมีผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจอย่างรุนแรงและจะมีผลต่อการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของไทย โดยเฉพาะโดยเฉพาะกับสถาบันการจัดอันดับอย่าง Moody's ที่ส่งสัญญาณปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของเศรษฐกิจไทยลง โดยจะยังไม่มีการปรับอันดับความน่าเชื่อถือในช่วง สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้า
ก็หวังนะครับว่าความคลี่คลายทางการเมืองต่างๆเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้โดยเร็ว มิฉะนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรงขึ้น บางท่านก็คงจะติดตามนะครับว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลก ซึ่งก็ได้แก่ Moody's เนี่ยนะครับ ข้อกังวลของเขาก็คือว่าการที่เราไม่ได้ มีโอกาสปรับอันดับให้ดีขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็เพราะว่าเรื่องการเมือง แล้วก็เขาก็พูดว่าโอกาสที่จะปรับให้ดีขึ้นในช่วง สิบสอง เดือนหรือ สิบแปด เดือนข้างหน้าเนี่ย แทบจะมองไม่เห็นว่าจะมีโอกาสได้ปรับดีขึ้น แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่จะ มีอันดับความน่าเชื่อถือลดลง ถ้าหากว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยน้อย นะครับ แล้วก็ มีสัญญาณทางการขยายตัวที่น้อยส่งผลไปในเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้ของภาคธุรกิจต่างๆด้วย
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยด้วยว่าในการนำเงินสำรองจ่าย สองหมื่น ล้านช่วยเหลือเกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวนั้นได้จ่ายให้เกษตรกรทั้งหมดแล้ว โดยกระทรวงพาณิชย์จะได้นำส่งเงินระบายข้าวคืนแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทและจะส่งส่วนที่เหลือก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ หลังจากนั้นกระทรวงพาณิชย์และสำนักงบประมาณจะมีการพิจารณาแนวทางการช่วยเหลืออีกครั้ง